ฝนจาก้ากฟ้าสู่ปวงประชาด้วยรพระเมตตาพระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทยเมื่อปีพศ2498พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไป15จังหวัดของภาคอีสานทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรงขาดน้ำในการดำรงชีวิตและในการเกษตรด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่งจนมีพระราชดำรัสว่าเงยดูท้องฟ้ามีเมฆทำไมมีเมฆอย่างนี้ทำไมจะดึงเมฆนี้ลงมาให้ได้ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝนฝนทำได้มีหนังสือเคยอ่านหนังสือทำได้ทรงศึกษาคนา้นคว้าและวิจัยทางเอกสารทั้งด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยาและการดัดแปลงสภาพอากาศซึ่งทรงรอบรู้และเชี่ยวชาญ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศจนทรงมั่นพระไทยนับเป็นจุดเริ่มต้นของฝนและเป็นจุดที่สุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนาอันเกิดจากน้ำพระราชหฤทยัยโครงการฝนหลวงใช้หลักการคือการแรลงสภาพอากาศเปลี่ยนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝนเป็นกรรมวิธีที่เหนียวนำน้ำจากป้าซึ่งต้องใช้เครื่องบินที่มีอัตราการบรรทุกมากๆบรรจุสารเคมีขึ้นไปโปรยในท้องฟ้า เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตกอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆเรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิชมี3ขั้นตอน 1. ก่อกวนคือทำให้เกิดเมฆจำนวนมากในขั้นตอนนี้ไปกระตุ้นให้มวลอากาศเกิดการลอยตัวขึ้นสู่เบื้องบนเพื่อให้เกิดกระบวนการการชักนำไอน้ำหรือความชื้นเข้าสู่ระบบการเกิดเมฆ 2. เลี้ยงให้อ้วน พิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นระยะที่สำคัญมากในการปฏิบัติการผลหลวงเพราะจะต้องไปเพิ่มพลังให้กับการลอยตัวของก้อนเมฆให้ยาวนานออกไป 3. โจมตีคือเมื่อเมฆลอยอยู่บนพื้นที่เป้าหมายเครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรียเพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของผลเทียมนั้นนอกจากจะช่วยในเรื่องการเกษตรและอุป,ปโภคบริโภคแล้วยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเั้นทางพังงงนาคมทางน้ำรวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วยโครงการตามพระราชะดำริฝนหลวงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกและได้จดสิทธิบัตรในเวลาต่อมาด้วยความสำคัญและความต้องการให้มีปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือทวีมากขึ้นฉะนั้นเพื่อให ปฏิบัติการผลหลวงสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรได้กว้างขวางและได้ผลดียิ่งขึ้นรัฐบาลจึงได้ตราพระราชกฤษฎีกาก่อตั้งสํานักงานปฏิบัติการผลหลวงเมื่อวันที่21กันยายนพศ2518เพื่อเป็นหน่วยงานรองรับโครงการพระราชดำริฝนหลวงต่อไปกระทั่งมีการปรับปรุงและพัฒนาปฏิบัติการฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบันฝนหลวงเสมือนพรจากฟ้า หวงรัชกาลที่9ราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็นเป็นการดับทุกข์คลายร้อนให้ประสบนิกรไทยนานหลายทศวรรษความฉ่ำเย็นจากฝนหลวงแผ่ปกั้วแผ่นดินนับเป็นแสงแห่งพระมารมบีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจากักร